มาแล้วครับ นี่คือ Smart Watch จากแบรนด์ Axon เป็นนาฬิการุ่นใหม่ ดีไซน์พรีเมียม หน้าจอระบบสัมผัส รับประกัน สอง ปีเต็ม เรามาลองแกะดูกันครับ โอ้โหพรีเมียมมาก ๆ ในกล่องมีอุปกรณ์ครบ ทั้งสายซิลิโคน พร้อมที่ชาร์จแบบแม่เหล็กดูด ไม่ต้องกลัวจะชาร์จไม่ติดเลยครับ ตัวเรือนดูแข็งแรงมาก ๆ หน้าจอระบบสัมผัส Full Touch แตะได้ทุกตำแหน่ง กันน้ำได้มาตรฐาน ไอ พี หกสิบเจ็ด เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ จุ่มลงไปเลย นับ หนึ่ง สอง สาม เอาขึ้นมาเลยครับ ขออนุญาตเช็ดแป๊บหนึ่งครับ อ่า เช็ดเช็ดเช็ด โอ้นี่เลย โอ้โห เป็นไงครับ ใช้งานได้ปกติเลย และ Smart Watch ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อใช้งานกับแอปพลิเคชัน Axon Connect ได้ด้วยครับ เป็นแอปเฉพาะของตัวนี้เลย สามารถดูค่าต่างๆได้ ประวัติการวัดชีพจร คุณภาพการนอน ความดันโลหิต และอื่นๆ ได้ทั้งหมดเลยครับ หรือจะเป็นฟังก์ชันอย่างการกดชัตเตอร์ระยะไกล หรือการเปลี่ยนภาพหน้าจอก็สามารถทำได้ครับ จบในแอปครับผม และสำหรับใครที่สนใจ Axon Act Life ตัวนี้ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง เรือน แต่วันนี้สำหรับคนที่เห็นคลิปนี้นะครับ ผมให้ไปเลยในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ลดไปเลยพันหนึ่งไม่พอนะครับ เรายังให้คูปองแทนเงินสดจากแบรนด์ Axon มูลค่า สองร้อย บาท เอาไว้ใช้สำหรับการสั่งซื้อครั้งถัดไป รีบด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัดครับ สั่งเลย